เฮ้ยจริงเหรอเธอมีแค่2อันเหรอแต่เรามีหลายอันเลยนะไม่ได้มีแค่นี้อันเดียวเนี่ยมียูนิคอร์นหนึ่งยูนิคอร์นตัวที่สองเบอร์เกอร์ก็มีหัวใจก็มีปูก็มีคัพเค้กก็มีดาวตกก็มีอีกอันเนี่ยนับก่อน1 2 3 4 5 6 7
แกเห็นปะว่าบัวบัฟแก
เออเห็นแล้วแหละฉันก็แค่อยากจะชวนบัวมาเล่น pop it ด้วยแต่ดูนางอ่ะอยู่ๆมันก็มาบัฟฉันเฉยเลยอ่ะ
อืม
อ้าวบัว
บัว
นี่บัวแกรู้จัก pop it ป่ะเนี่ยฉันได้มาคนแรกๆในนี้เลยไม่อยากจะโม้ นี่เคยเล่นป่ะ
อ๋อ pop it ใช่ปะเนี่ยเราก็มี นี่ไง
ว้าว
เฮ้ยแก มันก็มีอ่ะ
เนี่ย อันนี้เราซื้อแบบรูปยูนิคอร์นอะพอดีคนอื่นเขาใช้รูปสี่เหลี่ยมกันนะแต่อยากแตกต่างนิดนึงก็เลยซื้อรูปยูนิคอร์นมาเลย
แต่เนี่ยของฉันมันเป็นสีรุ้งเว้ยสีสดสวยมาก
เฮ้ยของเธอมีสีรุ้งเหรอแล้วก็มีสีรุ้งเหมือนกันเธอแต่ของเราเป็นสีรุ้งแบบพาสเทลอะมันหายากกว่าอีกนะ
ฉันก็มีแหละอีกอันนึงอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยจริงเหรอเธอมีแค่2อันเหรอแต่เรามีหลายอันเลยนะไม่ได้มีแค่นี้อันเดียวเนี่ยมียูนิคอร์นหนึ่งยูนิคอร์นตัวที่สองเบอร์เกอร์ก็มีหัวใจก็มีปูก็มีคัพเค้กก็มีดาวตกก็มีอีกอันเนี่ยนับก่อน1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยเรามี7อันน่ะ ไปไหนอ่ะอย่าไปก่อนดิเนี่ยจะว่า pop it ปะ เราให้ทุกคนเลย มาแบ่งเล่นกัน
แกเห็นปะว่าบัวบัฟแก
เออเห็นแล้วแหละฉันก็แค่อยากจะชวนบัวมาเล่น pop it ด้วยแต่ดูนางอ่ะอยู่ๆมันก็มาบัฟฉันเฉยเลยอ่ะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
แก แต่แกจะโดนมันบัฟตลอดเลยนะเว้ย
เออแกพูดแบบนี้ก็จริงเนาะแล้วฉันต้องทำยังไงอ่ะแก
แกก็ซื้อ pop it มาเยอะๆเลยดิ
เฮ้ยแต่ฉันไม่มีตังค์เลยอ่ะแก
แกก็หาจากคนใกล้ตัวไงแม่แกเห็น
แก มันจะดีเหรอ
ดีสิแกจะไปยอมมันทำไม
เออเอาก็เอาฉันก็ไม่ต้องไปโดนบัฟอยู่ฝ่ายเดียว
ไปแก เร็วดี เอามาหมดเลยแกเอามาหมดเลย เร็ว
โอเคขอโทษนะแม่ไปแล้ กดสั่งเลยเหรอ
สั่งเลยแกเรียกแกบนปลายทางนะ
โอเคโอ้ยอันนี้ใหญ่มาก
เอาวันนี้เลย
โอเคโอเค
เอามาสัก2 อัน 3 อัน
โอเค
A few moments later.
แก นี่
อุ้ยแกมาแล้วเหรอ อุ้ยโคตรอันใหญ่เลยอะ
ฉันให้แกเล่นอันนึง
โอเคได้ขอบใจมาก
มีอันเล็กอีกแกเห็นไหม
เยอะมากเลยอะว้าวอุ้ยดีนะที่แกให้ฉันอะนี่ถ้าเป็นบัวนะแม่ฉันแน่นอน
อุ้ยแก แบบนี้ต้องไปบับบัวป่ะ
เอาปะมันก็ต้องพาไปดิ
ไปบับบัวดีกว่าเนาะ
ไปเลย
แต่ฉันเอาอันนี้อันใหญ่ไปอวด ไป
ไปแก
บัว
อะไรหรอ
ก็ เธอบอกว่ามี pop it เยอะๆใช่ปะ
ใช่
พอดีฉันก็ไปถ่ายมาเนาะก็ไม่ค่อยเยอะอะซื้อมานิดนึงอะก็
โหเยอะเลย เยอะกว่าเราอีกนะเนี่ย
เห็นไหมแก บับต่อเลยแกบับต่อเลย
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะเธอมีเยอะแล้วมันแค่นิดนึงแต่เรา รีวิวอันเท่านี้ เห็นไหมบัวที่เธอบอกว่ามี pop it หลายอันมันก็สู้ไม่ได้เท่ากับ pop it อันใหญ่เท่านี้แถมเราซื้อมา2อันด้วยนะเราแบ่งให้พี่หน้าด้วยแหละ
เฮ้ยพี่อันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงๆแล้วก็ซื้อมาพอดีเลย เนี่ย อันใหญ่เหมือนกัน
ว้าว
เฮ้ยพี่หน้า
ลองเอาไปเทียบดิดิแก
ไหนบัวฉันขอเทียบหน่อยนะ
อ่ะได้
พี่หน้า
อุ้ยของแกดูเล็กไปเลยอะรุทนี่แกโดนบัฟอีกรอบแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยของเราก็ใหญ่เล่นก็ฟินด้วย
เออเล่นไปเลยไปพี่หน้า
ไป
ไม่สนุกเลยว่ะ
เออ
เอ้า ไปไหนอ๋อ พี่หน้ากับรุทเป็นไรเนี่ย2-3 วันที่มาแปลกๆชวนเล่น pop it ก็ไม่เล่นหายไปเฉยเลย
แกต้องไปจัดการเลยฉันก็ไม่ยอมนะถ้าเป็นฉันอะ
ไป
ไป
กัน
ไปกันเลยสิวะ
บัว นี่เมื่อไหร่แกจะเลิกบัฟฮะ
บับเรื่องอะไรแกฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
พูดไปสิแก ว่าบัฟเลิกบัฟอีก
ก็เรื่อง pop it ไง
นี่บ้าหรือเปล่า
อะไรเรื่อง pop it อะไรของแก
แล้วที่แกมีเยอะมาอวดว่ามีหลายอันมีลายใหม่มีอันใหญ่กว่าฉันเนี่ยนะ
เธอมีแค่2 อันเหรอแต่เรามีหลายอันเลยนะไม่ได้มีแค่นี้อันเดียวเนี่ยมียูนิคอร์นหนึ่งยูนิคอร์นตัวที่สองเบอร์เกอร์ก็มีหัวใจก็มีปูก็มี คัพเค้กก็มีดาวตกก็มี เนี่ย อันใหญ่เหมือนกันเล่นก็ฟินด้วย เอ้าก็ฉันพูดตรงๆฉันพูดเรื่องจริงไม่ได้บัฟแกเลยนะ
ไม่จริงหรอกแกจัดการเลยแก
แกเจอดีแน่ ไปพี่หน้า
เป็นอะไรเนี่ยโกรธเรื่องอะไรวะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
พูดเสียลม
pop it ของบัว
เรามาทำลายกันเลยดีกว่าป่ะ
เฮ้ย
นางจะได้ไม่เอามีอะไรมาบัฟแก
พี่นา ขอกรรไกรมาหน่อยดิ
จัดการตัดเลย
อ้าวเฮ้ย
ตรงไหนดีพี่นาเลือกมาดิ
ตรงกลางไปเลยไงแก
ขอโทษด้วยนะบัว เป็นไงพี่นาสวยปะ
สะใจจริงๆ
ไป กลับบ้านดีกว่า เรามาดูผลงานกันว่าพรุ่งนี้ react ของนางจะเป็นยังไง
โอเค จัดไปพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไปแก
เฮ้ย ใครทำของเราเนี่ย หรือว่า เป็นรุด
แกเจอดีแน่ ไปพี่หน้า
ใช่แน่เลย
แกฉันว่าป่านนี้มันคงก็ได้เห็นแล้วแหละว่าใครตัด pop it ขาดเนาะ
แกจริงด้วย นี่แกมาตัด pop it ฉันใช่ปะ
พูดอะไรของแก ใครตัดไม่ทราบ
ก็แกไงฉันได้ยินเต็มสองหูเลยเมื่อกี้
รุดเห็นไหมแกพูดเสียงดังเกินไปพูดทำไมเมื่อกี้อะ
ใครจะไม่รู้ล่ะ
แกเองใช่ปะเรามาให้ดีๆ
เออฉันนี่แหละมีปัญหาอะไรปะ
เฮ้ย
แก
มันรู้แล้วไงรู้แล้วก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกแก เห็นไหมแกพูดเสียงดังไม่ได้ยินเลย
ทำไมช่างมันเถอะ โอ้ยแก แม่ฉันโทรมาแป๊บนึงนะ
เอาเหรอรับ
ฮัลโหลแม่ ฮะ มีคนขโมยตังค์แม่เหรอ
อ้าวเฮ้ย
อะไรนะ จะ แจ้งความเหรอ แกเอาไงดี
ก็บอกแม่อย่าเพิ่งแจ้งความก่อนดิ
แม่ใจเย็นก่อนก็ได้บางทีเราทำหายเองก็ได้อย่าเพิ่งแจ้งความก่อนเดี๋ยวอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ยไม่มีใครขโมยไปหรอกแม่ฮะ จะไปแล้วเหรอ ไม่ตัดสายแล้วแก
รีบตามแม่ไปเลยดีกว่าไหม
ไป
เร็ว
ทำไมพวกนี้ต้องตัด pop it เราด้วยวะ เราไปทำอะไรให้มันเนี่ย ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันนะ แล้วมันต้องมายุ่งกับเราด้วย ต้องไปคุยกับมันให้เข้าใจ แกเร็ว
มายังอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
หยุด คุณถูกออกหมายจับคดีลักทรัพย์
เฮ้ยแก
เห็นไหมล่ะแก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผู้ชายคนนี้ถูกออกหมายจับข้อหาคดีลักทรัพย์
ฮะ แล้วแกไปขโมยใครมา
สารภาพไปเลยไม่งั้นโดนคดีหนักแน่
คือฉันไป ขโมยตังค์แม่เพื่อไปซื้อ pop it
ฮะก็คือ pop it เยอะๆที่แกโยนใส่ฉันอะ แกไปขโมยตังค์แม่มานะ
อืม ใช่
แล้วแกจะไปขโมยทำไมจะไปซื้อทำไม ฉันไม่ได้อวดแกเลยนะฉันชวนพวกแกมาเล่นด้วยซ้ำแต่พวกแกเดินหนีไปก่อนไม่ยอมฟังฉันพูดให้เสร็จ
พวกเราขอโทษนะที่เข้าใจแกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแกนู่นไปเคลียร์กับตำรวจไปเรื่องของฉันอะฉันให้อภัยได้แต่เรื่องลักขโมยอะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
หมดเวลาคุยแล้วครับ
ไม่
เฮ้ยแก
ได้ ไม่ได้
เฮ้ยแก
เห็นไหมนะคะทุกคนว่าการลักทรัพย์หรือการขโมยของนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำนะคะแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย